ผมขอซักถามท่านนายกเศรษฐาถึงกรณีเหตุการณ์พลุระเบิดที่มูโนะจังหวัดนราธิวาสท่านนายกได้ดำเนินการสั่งการอย่างไรบ้างเรื่องคดีส่วยมูโนะไปถึงไหนแล้วครับพลตำรวจตรีสุรินทร์ ปาลาเร่ได้ลงพื้นที่เยี่ยมพี่น้องที่มูโนะเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาปรากฏว่ายังไม่พบการก่อสร้างที่อยู่อาศัยเพื่อทดแทนบ้านที่เสียหายชาวบ้านรู้สึกน้อยใจครับที่นายกเศรษฐาลงพื้นที่ภาคใต้หลายครั้งแต่ไม่ได้มาดูพี่น้องที่มูโนะเลยในรูปนะครับท่านจุฬาราชมนตรีผู้นำศาสนาเจ้าคณะจังหวัดเยี่ยมเยียนพี่น้องที่มูโนะและได้มอบบ้านองค์กรต่างๆก็ลงไปช่วยเหลือทางชาวบ้านถามว่าทางรัฐบาลเมื่อไหร่ที่จะเร่งมาสร้างที่อยู่อาศัยให้กับพี่น้องประชาชนตอนนี้พี่น้องประชาชนได้ไปอาศัยตามบ้านของญาติและเช่าบ้านอยู่โดยใช้เงินบริจาคที่ได้รับมานะครับเหตุการณ์ความไม่สงบในชายแดนใต้โดยเฉพาะในเดือนรอมฎอนเกิดขึ้นรุนแรงมากมีการก่อเหตุสร้างสถานการณ์รายวันโดยผู้ก่อความไม่สงบได้ลอบวางเพลิงวางระเบิดพร้อมๆกันในหลายพื้นที่ 40 กว่าจุดในจังหวัดนราธิวาสปัตตานียะลาและสงขลาผมขอซักถามนายกว่าเหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรการก่อเหตุ 45 จุดในคืนเดียวกันมันทำลายความเชื่อมั่นในการบริหารประเทศของท่านนายกเศรษฐาทวีสินผมขอถามจริงๆครับท่านนายกไม่รู้สึกอะไรเลยหรือครับนโยบายการบริหารและการพัฒนาจังหวัดชายแดนใต้ทางด้านความมั่นคงและการพัฒนาควรให้ประชาชนเข้าไปมีส่วนร่วมในการทำนโยบายด้วยในฐานะที่เขาต้องอยู่กับนโยบายเขาต้องเป็นผู้รับผลกระทบจากการทำนโยบายนั้นเมื่อยกเลิกคำสั่งคสช.ที่ 14 แล้วเมื่อวันที่ 29 กุมภาพันธ์ 2567 นายกเศรษฐาได้ออกคำสั่งสำนักนายกรัฐมนตรีการจัดตั้งกลไกบูรณาการและขับเคลื่อนการแก้ปัญหาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งกรรมาธิการไม่มีใครทราบเรื่องนี้ผมไม่เข้าใจว่าท่านนายกออกคำสั่งนี้เพื่ออะไรมันเป็นงานซ้ำซ้อนกันหรือไม่มันแตกต่างหรือซ้ำซ้อนกันอย่างไรครับกับคปต.ที่มีอยู่เดิมผมอ่านคำสั่งแล้วไม่มีตัวแทนของภาคประชาชนอยู่เลยเรายกเลิกคำสั่งคสช.ที่ 14 แล้วแต่เรากลับได้คำสั่งเศรษฐาที่ 19 แทนขอให้การแก้ปัญหาใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ได้มีประสิทธิภาพและเป็นที่เชื่อมั่นของประชาชนต่อไป